だけどあれでもうちにいただけで
กลับมาอีกแล้วนะฮะกลับมากันอีกแล้วบอกแล้วว่า เราจะเที่ยวไปด้วยกันนะฮะ เราจะต้องผจญภัยไปด้วยกัน เรามาถึงในแหล่งของมันแล้วนะครับ ขณะนี้ คาดว่า ใกล้จะถึงแล้ว นะครับ โอ้ ถึงแล้วนะฮะใกล้ถึงแล้ว แม่สาวน้อย ไม่หนาวเลยครับ ไม่หนาวเลยดูข้างหลังของผมนี่มีสีอะไรไหม นอกจากสีขาว ไม่หนาวเลยโอ้ยเชี่ย ลืมมองถนนครับขอโทษนะครับ อูเปิดครับคุณนาวาม้าเหล็ก อูเปิดนะครับผม วันนี้ พี่ติ๊กก็จะพาไปดู <laughs> ติ๊กเลยเหรอ ฮะเอาแบกิวได้ไหม หอบสิครับ เดินมาโลกว่า บนพื้นแบบนี้โอ้โห
แม่ดูหิมะ
โอ้ แต่สวยจริงๆครับ อูเปิดนะครับตามปกตินะครับเดี๋ยวกลับแล้วครับคืนนี้มีจูนรถนะครับ นะฮะ คืนนี้จูนรถมันได้เลยนะครับคุณอะไรนะที่ถามเมื่อกี้นี้ เมื่อยไหม ของกินกินมาแล้วสิเมื่อวานนี้เราลงให้ดูกันแล้วนะครับ เมื่อเช้าลงให้ดูกันแล้ว เนื้อโคตรพ่อโคตรแม่เนื้อ นี่เราดูหญิงไปก่อนนะฮะ ไง อ้าวยังไม่ถึงเหรอนี่ ผมคิดว่าถึงแล้วนะครับ โอ้แต่สวยจริงๆสวยจริง ดู ฟ้าเขาสะอาดมากอะดูดิ
ออกเดินมาถึงที่ก็ขออภัยทางต่อชำรุด เดินอ้อมอีก5
นะ
กิโล
อ่ะจากตรงนี้ อดทนกันหน่อยครับใกล้ถึงที่แล้วฮะ ตกลงกี่องศาเนี่ย กี่องศา
ไม่รู้
พี่หนุ่มยืนอยู่นู่น
โหเวิร์กนี้สุดยอดอ่ะ ถ่ายกันหน่อยถ่ายกันหน่อย เล่นน้ำกันบ้านคุณดิครับ แหมเล่นน้ำกัน โอ้ดู นะฮะ เราจะไปกันแบบนี้นะฮะจนถึงที่หมาย ดูสิใครจะเดินเป็นเพื่อนผมบ้าง แหมพ่อคุณ แหมเอ็นเทค จะโดดน้ำเลยเขาเอ็นเทค จะบ้าเหรอ เดี๋ยวออนเซนโชว์แล้วกันนะ แจมเนวิเกเตอร์ เมื่อเช้า-12ครับตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ โอ้โห ไหนอ่ะ ยังไม่ถึงอีกเหรอ
Oh, your father and sister would have a field day.
กินหิมะให้ดูหน่อยมันจะบ้าเหรอ ฮะ กูไม่ใช่พวกเล่นบิโก้นะจะไป ขอให้ถอดนมถอดโชว์อะไรเงี้ยบ้าเปล่า มันจะกดอะไรตั้งหนาตาหนูไม่ใช่เล่นเกม
Like
โอ้
international sites.
ไปลุย ยังไม่จบนะ ยังไม่ถึง ลุยกันต่อ เอาเล่นยังไง แหมกดกันรัวๆเลยนะ เอานมด้วยไหม ฮะ นมข้นไหม นมข้นหวานไหม ฮะ นมข้นหวานนะแล้วเลียอะไรนะไอ้บ้า ใช้เน็ตAIS ครับ เมืองอะไรจำไม่ได้แล้ว โอ้ย เฮ้ยกูคิดว่าถึงแล้วยังไม่ถึงอีกเหรอวะ ลื่นก็ลื่น เหนื่อยแล้วเนี่ย เหนื่อยมาก ดูหญิงกันดีกว่า โอเคถึงแล้วเว้ย ถึงแล้วเว้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ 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 ถึงแล้วเว้ย แม่ไอ้โด น้ำมูกไหลแล้ว เฮีย พักผ่อนดิ ไหน บ้านเขาบอกว่าอะไรวะ จะบ้าเหรอห้ามถ่ายรูป ถ้ากูมาแล้วไม่ถ่ายรูปกูจะมาทำต้นตีนเลย ฮะ เพี้ยนเหรอ โอ้ยเหี้ยลื่น เกือบไปแล้ว
怎么下去泡澡去啊？你干什么？
เกือบลื่นไปแล้ว
哦，
อ้าวเขามีป้ายว่าห้ามถ่ายรูป
那帽子不给泡澡。
ห้ามถ่ายรูป จะบ้าเลยห้ามถ่ายรูปเนี่ยถามด้วย ห้ามถ่ายรูปที่บ้าหรือเปล่า
จริงเปล่าใส่ได้
อ่ะก็เห็นป้ายข้างหน้าบอกห้ามถ่ายรูป
เขาบอกว่า ห้ามแตะห้ามไปจับลิงหรือว่าห้ามไป นั่นเขาห้ามไป
ห้ามชวนทะเลาะ
ใช่ไปทำให้เขาตกใจ แล้วก็ถ้าเกิดจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเว้นระยะห่างนิดนึงนะครับห้ามให้อาหารแล้วก็ ถ่ายรูปได้ เขาบอกว่าห้ามถ่ายประมาณว่าห้ามถ่าย
ห้ามเซลฟี่ ใช่เหรอห้ามเซลฟี่
ในน้ำหรือว่าห้ามถ่ายบนอากาศอะไรเงี้ยพวกแบบแปลกๆถ่ายแบบปกติถ่ายได้
ห้ามโดรน เอาละฮะถึงถิ่นกันแล้วนะฮะ
นู่นนู่นนู่น
ไหนวะนู่นนู่นนู่น
นู่นอ่ะ
เออว่ะ เฮ้ยเต็มเลยว่ะ แม่งลิงแสมลพบุรีดีว่ะ อ่ะ ถึงแล้วเว้ยถึงแล้วเว้ยทุกคน ระวังลื่นนะเมื่อกี้ผมลื่นไป2 ดอกนะ เอาละเว้ยเอาละเว้ยใกล้ถึงแล้วเว้ยอ้าว เอาลื่นล้มมาแล้วล้มมาแล้วล้มมาแล้ว ล้มมาแล้ว
โอ้แล้วดูรองเท้าดิขนาดรองเท้าก็แบบนั้น
นั่นรองเท้าเขาลุยนั่นเขายังลื่นเลยระวัง
ขอใช้ได้ดู
มันก็ลงซ้ายสิครับลงที่ดินสิครับ นั่นนั่นนั่น
เล่นดู
น่ะ เห็นซะอย่างเงี้ย
รองเท้า
<laughs> ใครก็ให้ใส่มาฮะไออะไรนะเนี่ย นะฮะ
ยิซี่350
นะฮะใครก็ให้ใส่มาฮะ
25,000กูไปแล้ว
นะฮะใส่มาลุยขี้เลนนะฮะ กรุณาเลื่อนรองเท้าก่อนเดินทางนะครับผม แม่ ถึงแล้วฮะชมกันเลย ห้ามจับหำลิงฮะมีคนพิมพ์มาบอกห้ามจับหำลิง โอ้ย มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเขาเห็นกันแล้วเว้ย
ระยะประชันชิดเลยนี่
ไหน นี่มึงกินขวางทางกูกันอย่างนี้เลยเหรอ ให้เว้นระยะห่างด้วยนะ กล้องมัวป่ะ
เฮ้ยลิงมันอยู่ในน้ำนั่นน่ะ
ก็ลิงออนเซ็นต้องลงไปข้างล่าง ลงไป นี่ลงนี่ลงซ้ายครับ ลงทางซ้าย
อยู่เฉย
ขอรูปหนึ่งถ่ายรูปหนึ่งเลย ถ่ายรูปหนึ่งเลย
ลิง ลิงไปแล้ว
อ้าว
เนี่ย
นี่เขามาไล่ให้ออกไป <laughs> โดนดุนะฮะสตาฟดุนะฮะใช้เขาดุด้วยสายตานะ มองปุ๊บหนีเลย เฮ้ยมันต้องลงข้างล่างไม่ใช่เหรอคุณ
ตรงนู้นก็ได้ไง
ไม่ตรงนี้คนน้อยกว่า
โอ้ยนั่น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 มันมีไอ้นี่กัน
โอ้โหเป็นฝูงเลยฮะเจ๋งว่ะ เห็นกันไหมครับทุกคน ข้างล่างเห็นไหม มันไม่พอ โอ้โหลิงมันบ้าเลยเล่นหิมะอะไรกันเนี่ย ชมกันฮะชมกันฮะเดี๋ยวจะไปให้ใกล้ที่สุด เห็นไหมเนี่ยฮะ นี่เน็ตกระตุกกันหรือเปล่าเนี่ย เหมือนสัญญาณเน็ตจะไม่มี
ลงมาแช่อยู่แค่2-3 ตัวนะ
ไม่ยอมแช่กัน
<laughs> อันนี้ก็หาอะไรกินอยู่เลยนี่ เขาน่าเอาเกลือหรืออะไรมาโรยไว้ให้ก็เลยก็แบบ
ใช่ไหม
ครับ มันก็เลยตามมากิน
ไอ้ ไม่สร้างภาพใช่ไหม
ก็ไม่ที่นี่เขาเลี้ยง
เมื่อกี้ดุนะ
เออ
เมื่อกี้ผมไม่ถ่ายอยู่ใช่ไหม
ครับครับ
พอสตาฟมานะเฮ้ย
โอ้วิ่งหนี
มันวิ่งหนีเลย รู้ อ่ะ ชมบรรยากาศกันนะครับ เฮ้ยแม่งตีกันแม่งตีกันแม่งตีกันทะเลาะกันเอาลิงตีกันเอาเว้ยชุดใหญ่เลยเว้ย
โอ้ยนั่นนั่นนั่น
ดูดิ แม่งมีเรื่องกันเมื่อกี้
いじめられて泣いてた。
สาวๆก็เยอะนะฮะ เฮ้ย ใช่เหรอ สามมุกแม่งเถื่อนฮะอันนี้ลิงก็สุภาพฮะไม่มีแย่งโทรศัพท์ไม่มีแย่งของครับ นะฮะ เพราะลิงเขาไม่มีแย่งของ นี่ลิงเขาออนเซ็นอย่างแรงฮะ โอ้ นี่ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ฮะ
仲良しなの。いいなぁ。
มันฟินมากเลยตัวเล็ก มันมีความสุขมากนะ ฮะ โอ้ย แข็ง มันไม่สนใจใครเลยนะตัวนี้ อ๋อลิงบ่นครับผมลิง นี่ดูข้างหลังดูข้างหลังดูนี่นะฮะ
น่ารักก็มันหาเห็ดกัน
ใช่ หาจนไม่มีนางแล้วโอ้โหแม่งโคตรรุนแรงอ่ะโคตรรุนแรงอ่ะดิโคตรรุนแรงอ่ะ
เฮ้ยทำไมตุ่นเป็นงั้นอ่ะ
ไม่รู้ว่าตูดลิงก็เป็นอย่างนี้แหละ นี่ข้างล่างอะไรเนี่ย มันไม่สนใจใครเลยว่ะ เฮ้ยมันไม่สนใจใครเลยว่ะ มันไปของมันไป มันไม่สนใจใครเลยว่ะเฮ้ย โอ้ยเขียน
โอ้ยมาแล้ว
ลิงตีกัน ลิงตีกันลิงตีกัน มีเรื่องมีเรื่อง มีเรื่อง มีเรื่อง ลิงแม่งมีเรื่อง มา ดูก่อน ดูก่อนเลย เยอะมากเลย เดี๋ยวให้เก็บบรรยากาศกัน เฮียลิงยากุซ่า ลงไปไหมนะ
ถ่ายรูป
อะไรที่ไหน ใครเอสซันเอสซันที่ไหนเห็นที่ไหน อย่า แม่งเจอลิงแต่ว่าเราลพบุรีเข้าไปมึงรู้เรื่อง เฮ้ยเฮ้ยออกงั้นเลยเหรอ มืดอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะหยุดไลฟ์ก่อน ขอถ่ายรูปหน่อย นะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆเราจะ ไปให้ดูกันใหม่ สุดยอด เราก็จะจบกันที่ลิงแค่นี้นะครับ เขาเรียกลิงออนเซ็นเขาเรียกลิงออนเซ็น นะจ๊ะ บ๊ายบาย